ดี๋ยวพ่อมจะไปตรงนู้นผีจะไปกับพ่อไหมอะ ป่าน้ำเดินไปประมาณสองโล
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกแล้ว
เจอพี่ เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี มาจากภูเก็ตนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ไม่กินเลยเออ
ว่าไม่กินเลยครับ
เจอพี่ เอฟ ซี มาจากภูเก็ตนะครับนี่สวัสดีครับมาตกปลาในคลองบ้านในไร่กันครับวันนี้ เดี๋ยว นี่มาพักที่ห้องพักของบ้านในไร่นะครับ
อ่า
สองคนพ่อลูกสองคนพ่อลูกเอ้ยครับพ่อมา
นุกผมนี่
อ่า นุกนุกนุก สวัสดีครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ เมื่อกี้เจอพี่ เอฟ ซี ครับพี่เขามาจากภูเก็ตนะครับมาตกปลาที่บ้านในไร่นะครับตอนนี้ผมมากับน้อยสองคนครับ พายเรือข้ามคลองมาครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินไปตามนี่ครับ นี่ เดินไปประมาณสองกิโลนะครับวันนี้ตั้งใจว่าจะไปปากน้ำครับเห็นว่าปากน้ำมันปิดแล้วเส้นหนึ่งครับเหลือเส้นเดียวก็เลยว่าจะไปลองตกดูครับไปครับไปลองดูหมายปากน้ำในวันที่ปากน้ำปิดนะครับไม่รู้จะได้ปลาไหมครับไปลุยลุยลุย
ทำไมเป็นอย่างนี้
ในที่สุดผมก็เดินมาถึงแล้วครับ เห็นไหมครับปากน้ำเมื่อก่อนถ้าจำคลิป ก่อนหน้านี้หลายๆคลิปได้ตรงจุดที่ผมยืนตรงนี้คือน้ำนะครับ ตอนนี้มันโดนทรายถมหมดแล้วครับนี่ น้ำจะกลายเป็นสองส่วนนะครับ หอบเลยครับคิดว่าสองกิโลครับที่ไหนได้ครับเกือบสองกิโลกว่าครับผม ปากซีดเลยเดี๋ยวเขาเตรียมตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลุยหาปลาแกงกันครับ ตอนนี้เราเดินลุยน้ำบุกป่าพังกามาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะลอง ตกจุดนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอเตรียมแบตก่อนครับ เข้ามาสองได้ตรงหนึ่งอีกแล้ว อีกคันยาวตีไปตรงกลางนู่นนะ
ตีไปตีเอ๊ะ
หลังจากนั้นมันก็เงียบ
นี่นี่ นี่แบบ นั้นน้อยหรอตีแก้วกลับมา นี่ของ
เออหย่อน หย่อนตรงโคนไม้เนี่ยดูน้อยที่มันมีไม้อยู่กลางน้ำมาซ้ายมือ
เนี่ย
ไม่ซ้ายมือมันมองไปดิตรงนั้นก่อนก็ได้เห็นยังเออ
เนี่ย ตกไปแล้วเมื่อกี้นี้
หย่อนแล้วเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ตรงนั้นอะปลาตอด ตอดใช่ไหม สงสัยต้องเปลี่ยนมันเป็นเบอร์สามแล้วมึงตกสีแก้ว โอ้อยู่อะไรอ่ะน้อย
อุ้ยอุ้ยฟังไฟ
ต้องไฟเหรอโอ้ มาแล้วครับ
ที่แล้วก็ฟังไฟครับ
ปลาตัวแรกปลาตัวแรกเป็นคางปลานะครับผมปลา เห็นไหมมันตอดอยู่เมื่อกี้ นู่นเลยตะปู ไกลนะ ตรงนั้นน่ะ
ไปเลยไหมไปยัง
ไปเดี๋ยวต้องไปต้องไปหา ก็เดี๋ยวลองสักเหยื่อกัน จะตีให้ถึงต้นไม้นั่นทีนี้
มันตื้นนะ
ที่จะต้องตีไปหาที่มันเป็นต้นไม้ ตีหมดหลอดเลยเว้ย หมดหลอดเลย เอาตอดเลยเห็นไหมน้อย นั่นน่ะดึงแล้ว นั่นน่ะตรงนั้นน่ะน้อย ลองปุ๊บตอดปั๊บเลย ตอดเลยตรงนั้นแหละ
ไป
วัดนี่อยู่แล้วเห็นไหมนะ อยู่
ทางป่า
นี่อยู่ปลาซ้ายว่ะ ตีไปตรงพุ่มไม้นั่นครับ ไม่ใช่ของปลาแล้วกระมองแน่เลย ว่าแล้ว โอ้
โอ้
โห กระมองครับเห็นไหมตรงพุ่มไม้นั่นน่ะ
ต้นไม้
ปลากระมองนะครับตีไปตรงพุ่มไม้ข้างขวามือนั่นครับ เห็นไหมน้อย แต่พี่ไม่ชอบไปเปิดสามอย่างนี้เลยนะ อีกแล้ว อืม
ไปตรงนั้นไป
ตีไปก็ได้นะ เดินได้ไหมไปลองไปลองดูก่อน
เดินได้
เดี๋ยวย้ายไปตรงพุ่มไม้ตรงนู้นครับ ผมย้ายมาตรงพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ หายเป็นรอยหมดแล้วนี่ กุ้งมีไหมกุ้ง นี่ไงนี่ไง
ตกหมดตกไม่หมดวัน แต่พรุ่งนี้
นี่นี่ไล่ลูกปลาอย่างนี้น้อย
โอ้ยใหญ่ ระวังคล้องเลยนะ <laughs>
นี่ตรงนี้ก็หย่อนได้นี่ มันเป็นที่ลงไปไง แต่พี่ยังไม่อยากลงน้ำไง ดู โอ้ปลาตัวเล็กนิดเดียว ปลาตัวเล็กนิดเดียวครับนี่
ล็อกลงเลย
นั่นแหละมันติดกันอ๋อมันหักแล้วสปริงหักแค่นั้น ต่อนะ กระมองสูบไหมล่ะ
ปลาอะไร
เหยื่อใหญ่ไปแล้วนี่ เหยื่อใหญ่กว่าเบ็ด เนี่ยหย่อนตรงนี้เลย นี่ นี่ เออ มีกิ่งไม้ขวาง
โอ้โหชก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 
มอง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 นั่นไง
ชกก็ชกมาเลย โอ้ กระมงครับกระมงเอ้าลุดไปดิ ลูกนี่
อะไรนะ เอ้า มันเสียแล้ว มันตีไม่ได้หรอก
พอละมาชก
ขาดเลย
ชกจุบเลย
มันมีกิ่งไม้ขวางอยู่ ขาดแล้วครับ มีน้ำลึกน้อยอืมพ่อตกพ่อ อืม ระวังเลย ถูกไหม แต่เราตีไม่ได้นะตรงนั้นเดี๋ยวต้องเลื่อนกล้องมาอีก ผูกแบตมาอีกแล้ว
ตกปุ๊บเลย
นี่หย่อนตรงนี้ดูหน่อย
ย้อนเลยย้อนเลยย้อน
เห็นแล้วเหรอ
ครับ
ปลามันอยู่
เอาดู
หลังกองนั่นแต่ว่าเราตกไม่ได้หน่อย
อุ้ย
เพราะว่าเอา
อะไร มันน่าลอกผมอย่างนี้อ่าดูดิ
กระปริงหักแล้วนั่นนะ
อยู่เหรออู้อยู่อยู่อยู่
เดินไปหน้าหน่อย
โอ้กระมงเยอะโอ้
โอ้ตัวใหญ่เลย สวย นี่ตีไมโครไอแคโรได้นะเนี่ย แคโรไลนาลิกอะ
วันหน้าลอกไม่ออกเลย
ปลามันอยู่ตรงนี้แต่ตีไม่ได้บ้าไปแล้ว ชนกล้องเลยนะ อืมแล้วต้องไปอยู่ตรงไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องไปอยู่ที่เดิมนั้น ข้างล่างนั้น
ตีไปแขก
อ๋อ
ทางวางวางทำเลย เอา พี่โอ้พี่โอ้ เอาอีกแล้ว
น้อยต้องเดินไปหน้ามันเต็มกล้อง กล้องมันมองไม่ถนัด
ดู
ดูไหม
ดู
ดูแต่มองอีกแล้วพี่ว่า
กระมงกระมง กระมงกระมงโอ้
โอ้
กระมงอีกแล้วครับกระมง
สวยนะ
เฮ้ย
เขาได้ปลาเบ็ดผมขาดครับป้า <laughs> ป้าไปแล้ว เออ นี่ถ้ามีหนอนไคโรตีได้นะพี่สั่งไปแล้วนะเนี่ย
ตีไม่เป็นแค่รู้ ผมไม่เคยใช้เดี๋ยวไปสอนนะผมให้ไปได้
เออเดี๋ยวพี่สอนให้ กินตรงไหนนะ
อืม นั่นน่ะไม้บิน
จอดแล้วน้อยจอดแล้วน้อยจอดแล้ว
เอาเลย
นี่เหรอ
ครับ
ต้องตอดไว้ดูด้วย
อยู่ ชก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 
โจบแล้วนั่นแหละโจบอยู่อยู่อยู่
ชกมาชกมา
มอง
อืม
อืม
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไปชกกันนาน
มันต้องมีเหยื่อมันถึงจะโจบเหยื่อต้องให้ให้เล็กกว่านี้ เหยื่อต้องให้เล็กกว่านี้ ต้องชิ้นเล็กกว่านี้ เอาตาเบ็ดหลุด
เอา
อะไรวะ
อยู่ตรงนี้
ตีไปก่อนนะตีไปก่อนรีบผูกเบ็ดก่อนตาเบ็ดหลุดบ้าเอ้ย
อยู่ครับอยู่ กระมงอีกแล้วครับกระมงอีกแล้วครับโอ้
หลุดได้ไง มีหนอนนะหนอนสั่งยังมาไม่ถึงนี่ถ้าเป็นแคโรนะลองกินลองกินเลยเนี่ย จะได้มาก ที่สั่งหนอนแคโรมันยังมาไม่ถึงไง เห็นไหมพี่ว่าแล้วลูกกระมงต้องมี หมายอย่างเงี้ย น้อยตีกระมงพี่เจ้ากระพงแดง โอ้โอ้โอ้อะไรวะ ไปเจอปูดำว่ะ โอ้
ใช่ไหม
โอ้
เอาไว้
เจอปูดำปูดำ ต้องข้างฝอยใหญ่ โอ้โห ปลานะครับ นี่นี่ปูดำปูดำ เดี๋ยวอย่าไปยุ่งมันก่อนเอาปลากระมงก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องต้องกล้องไปถ่ายด้วย อยู่นิ่งๆ เห็นไหม
อ๋อโอ้
ปูดำครับผม ตายยัง
ยัง
ตายแล้ว
ตาย
ตายแล้ว
ตาย
ที่ทำไมตายมันหนีบแล้ว
มันไม่ มันมันนอนอยู่
ไม่ทำไมตายมันหนีบแล้ว
ไม่ตาย
ตายแล้วเสียพี่
ไม่ตายมันไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่โดน
ตายแล้ว
เอาตาย
เอ้ยยังดีไหมอ่ะ มันยังไม่เน่าใช่ไหม
ไม่
เอาดิ ของดีใช่ไหม
อืม สี่อยู่
เออไอ้เน่าแล้ว
มาแล้ว
เออแล้วเนื้อไม่มีแล้วเนื้อไปไหนวะ ปูดำครับผม เนื้อมันไปไหนอะ
เออทำไมตายอย่างเงี้ย
เออนะพี่ก็สงสัยว่าเนื้อมันไปไหน เดี๋ยวมันกัดลูกปลาอยู่นี่
เนี่ยตายตรงนี้
นั่นแหละเดี๋ยวมันตีไม่ได้ไง มันมีขอนไม้ขวางอยู่ มีขอนไม้ขวางอยู่ ดูไหมดูเออ ดู
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มองไหม มองของพี่อะไรอ่ะ สีแก้ว <laughs> บ้าไปแล้วเขาได้กระมองผมได้สีแก้วโอ้ย หลุดไปซะ อะไรวะ เขาได้กระมองผมได้สีแก้วเฉยครับ โอ้ดึง ไม่รู้ กำลังจะเก็บสายกลับอ่ะ น่าจะเอ้าโชบเอ้าไม่อยู่ โชบโชบโชบ อยู่ตรงนี้ อ่าอยู่ตรงนี้ว่ะ
อืมดู กระมงอีกแล้วครับกระมงอีกแล้ว
มองอีกแล้วน้อย
กระมงครับ
มองใช่ไหม
ครับ
โอ้ตัวสวย มองอีกแล้วครับผม วันนี้กินน้อยคนเดียวนะครับ <laughs> ผมพี่กินตัวกิโลเลยพอ ตัวเดียว อืม
ไม่ได้เข้าโป่งไม่กินออกไปทีนึง
เรือมอเตอร์ ที่มันโฉบตรงนี้น้อยไหม
เนี่ยชอบดูอะไรตรงนี้
ตรงนี้ ต่อเลยนะ
ตั้งตั้งท่า โอเคโอเคเลยน้องพี่นะ ไม่ครับ
เดี๋ยวหมด นี่ถ้าพี่ตีหนูมันจะกินไหมเนี่ย
ลองดู
ตอนนี้ผมเดินย้าย หา ตรงที่น้ำลึกๆนะครับยังไม่เจอเลยครับก็ มาเจอตรงนี้ ให้น้อยนั่งตกดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินย้ายไปเรื่อยๆหาร่องน้ำลึกเผื่อมีปลาใหญ่อยู่นะครับเมื่อกี้ก็ลูกกระมงเยอะครับน้อยได้ไปเยอะผมไม่ได้เลยได้ปลาสีแก้วบ้าไปแล้ว ไปครับลุยกันต่อครับผม
โอ้ต่อแล้วเว้ย ลึกอ่ะ
โอ้ดื่มดื่ม
มีแก้วไหม
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรต้องไป อืมตรงนี้ไง ตรงข้างสวน โอ้แล้ว โอ้ ปลาเก๋า
เก่าเก่า
ปลาเก๋าครับ เอาเกลี้ยงเอาเกลี้ยง เก๋าครับผมตัวเล็กปล่อย ขึ้นข้างสวนไม้นะ น่าจะมีใหญ่บ้างนะ
มี เพียง ถ้าคันถ้าคันยาวก็เพียงไม่ไม่ถูกทางไม่ถูกทางมันเลย เพียงไม่ถูก <laughs> เฮ้ย
อืม
ไงวะ
ก็
เอา เรียบร้อย
อะไรนะ
มุ่งไปเก็บต้นไม้เนาะเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้คันยาวเนี่ยตีไม่ดี
ตกไม่ได้อยู่ด้วย น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ แต่เจอปัญหาคือ เรากำลังหลงทางออกครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะหา รอย รอยเท้าเราที่เราเดินมาเมื่อกี้ให้เจอนะครับ ตอนนี้เราหลงมา ประมาณสิบนาทีแล้วครับยังหาทางออกไม่เจอไม่ใช่ทางนั้นน้อย มาครับดูว่าผมจะออกได้ไหมวิธีการก็คือเราต้องหารอยรอยเท้าเก่าของเราให้เจอที่เราเดินมาทางไหนนะครับในป่าโกงกางอย่างเงี้ย นี่ เราหารอยเท้าเก่าให้เจอแล้วเราก็จะเจอทางออกนะครับไปครับ นี่ นี่มีรอย เท้าอยู่ครับแต่ไม่รู้รอยเท้าใครครับเราก็เดินตามไปครับผมรอยเท้าเพียบ แต่ไม่ใช่รอยเรานะครับ ไม่ใช่หรอกเห็นไหม
โน่นถึงทางนะ
ตอนนู้นน่ะทาง
นั่นทางเข้า
มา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 เจอแล้ว
น้ำเยอะอยู่
น้ำเยอะอะดิพี่ถึงบอกเมื่อกี้ เราเจอแล้วไปไปไป น้ำเยอะเนี่ยออกได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยทางเราเมื่อกี้ น้ำเยอะเลยน้ำมันขึ้นไงนี่เราเจอทางแล้วนะครับ ไปครับน้ำเยอะมาก ตอนนี้ผมออกมาได้แล้วครับเกือบไม่ทันน้ำนะครับน้ำขึ้นเร็วมากครับเห็นน้ำไหมครับ นี่ น้ำทะเลเข้ามาถึงนี่เลยนะครับ น้ำน่ากลัวมากนะครับเนี่ย เปียกเลยครับผมนั่น มาครับออกมาได้แล้ว ตอนนี้ออกมา ถึงปากน้ำแล้วนะครับกลายเป็นว่า น้ำแรงมากครับผมแล้วก็บริเวณปากน้ำตรงนี้ก็ปลาไม่ค่อยกินนะครับก็คงต้องกลับบ้านครับผมเดี๋ยวให้ดูปลาที่ได้วันนี้ผมได้นิดหน่อยนะครับแต่น้อยได้เยอะอยู่นี่ นี่ นี่ นี่ครับเป็นพวกลูกปลากระมงนะครับแล้วก็ลูกปลาข้างปานพอได้แกงอยู่ครับผม ติดเดี๋ยวน้อย ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ